สุกมาไว้ดู
บ่มัดแล้วมันบ่คือ
แต่งตัวแต่โดนแล้วเลย เป็นหยังคือบ่มัด
มันบ่คือ
เป็นหยังบ่คือ มัดขึ้นสูงๆ คือกูบอกมันเห็นไหม ไม่ต้องไป หยุด เดี๋ยวกูจะมัดให้ แต่งตัวแล้วถ่าโดนแล้ว มึงว่าพ่อใหญ่ลาวสิไปบ่
ฮะ
ลาวสิไปบ่ แต่งตัวสิไปบิ๊กซี ลาวบอกให้แต่งตัวไปบิ๊กซี
ไปอยู่
คิดว่าลาวไป
ไป
ถ้าลาวบ่ไปเด้ ไปเอง
ไปเอง
บ่ ลาวบ่เคยเห็นกูแต่งตัวจังซี่ มื้อนี้กูสิแต่งตัวเบิ่งจังซี่ อ้อนลาวว่าลาวสิพาไปบ่ ถ้าลาวบ่พาไปก็
ไปอยู่
บ่พาไปก็บ่เป็นหยัง มื้อแลงก็ให้นอนนอกพู้น บ่ให้นอนเพ <laughs> หลังใหญ่นะ
ลาวสิยอมบ่ล่ะ
หลังใหญ่นะ เฮาจองแล้วเด้ คนละห้องเด้
ลาวสิยอมบ่
ยอม แต่ว่ามันต้องอ้อนจั่งใดวะ ลาวซั่นเป็นคนกระด้าง เป็นคนกระด้าง แล้วก็เป็นคน
สิอ้อนแบบใด
เป็นคนเว้าบ่ม่วน แล้วก็เป็นคนโผงผางแหม แบบ ได้กันมาลาวบ่เคยพาไปกินอิหยังอยู่ไสเลย เว้าแล้วกูเหลือใจ ไปกินตอน เดี๋ยวได้กัน สิบอกเรื่องจริงนะเนี่ย ได้กันตอนได้ใหม่ๆ อยู่นำกันใหม่ จีบกันใหม่นะ วันแรกนะ แกพาไปกินอยู่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านแถวหนองคายน่ะ
แซ่บบ่
ตั้งแต่นั้นแซ่บอยู่ ตอนไปนะ มันร้านนั้นก็แซ่บอยู่ เพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่ ตั้งแต่นั้นมาอยู่นำกัน 6 ปี 7 ปีเนี่ย บ่เคยพาไปเลยจ้ะ เสื้อผ้าก็ซื้อให้ชุดเดียว ชุดเดียวแล้วก็บ่ได้อีกเลย แล้วก็พาไปกินรอบเดียวแล้วก็บ่พาไปอีกเลย นี่น่ะ ผู้ชายหลอกผู้หญิงไปจังซี่ล่ะ หลอกใหม่ๆ นี่หวาน พาไปนู่นพาไปนี่ บัด
บัดโดนไปแล้วก็เซย
อยู่ดีแล้วมันบ่พาไปเลย จักปีละ 7 ปี บ่ได้ไปกินข้าวข้างทางอยู่นี่ มันบอกอยากกินก็ไปกินนั่น ปูสาดอยู่ป่าย่าง
กินแต่เจียวตำปลาแดกว่ะ
ให้ปูสาดอยู่ป่าย่างนี่ก็เป็นข้างทางแล้วมันว่าสิ มันคิดว่าเป็นข้างทางได้ยังไง นี่แหมป่าย่างเนี่ย ใผจะไปกิน กูก็อยากไปกินแบบโรแมนติก แบบว่า กินกันสองคนนะ แล้วก็ถ่ายรูปลง เออ มื้อนี้พาครอบครัวมาเที่ยวนี่เด้อ สินะ พาเมียมาหม่องนี้หม่องนี้ ถ่ายรูปเซลฟี่ กูก็ดีใจ แต่ลาวบ่เคยพาไป จะบอก มื้อนี้มันบอกกูแต่งตัวแต่เมื่อคืนนี่ กูบ่แต่งตัวตอนเช้าก็ไป ถามเบิ่งมา
บ่ ลาวพาไปย้อนหยัง ย้านคนอื่นมักเมีย
บ่แม่น กูเฒ่าแล้ว
ก็ได้เมียงาม
กูเฒ่าแล้ว กูเบื่อแล้ว กูเที่ยวมาพอแล้ว กูบ่อยากไปแล้ว ว่าซั่น มึงบ่ไปมื้อนี้มึงเจอกู มามื้อนี้
ไป
นำมา
พาไป เบิ่งก่อนสิ
เอ้า กูจะเต้นบ่เป็น กูบ่มีแอวนะ ยังมา มาอยู่ไส
ฮะ
ในห้อง
หลับแหน่
โอ้ย
มาแม่
ไป
พ่อใหญ่ เจ้าคือนอนจั่งซี้ เฮ้ย เอ้า เจ้าว่าสิพาข่อยไปอะ
เป็นหยังเด้อดิ
เอ้า เจ้าว่าสิพาข่อยไปบิ๊กซีไปกินข้าวน่ะ ลุกขึ้น
ข้าวอยู่เฮือนก็มีได้ล่ะ
ว้าย เจ้าบอกข่อยแต่งตัวให้หยังซั่น อยู่เฮือนมีน่ะ
บ่แต่งตัวเจ้าสิไป ตัวย่างก็แล้วแต่แล้วเนาะ
เอ้า เจ้าสิพาข่อยไปกินข้าวอยู่บิ๊กซี เจ้าคือพาไป
โอ้ย สิไปกินเฮ็ดหยังก็ผู้ใดนึ่งข้าวไว้ถ่าอยู่หั่น
มันก็บ่มีไผนึ่งถ่าหรอก แต่ว่าให้พาไปกินข้างนอกเด้ เห็นว่าก็ได้ กินแต่อยู่ในบ้านมันเบื่อแหม อยากกิน
กินเจ้าก็จอมพาข้าวเขาไปกินอยู่พุ้น กลางทางพุ้น หนาว
กิน
ไปหาที่แดกหยังเดี๋ยวนี้
กินกลางทางนกเหยียบตายตัว
เอาคันบ่หลีกก็ให้มันเหยียบ
ว่าแล้วนะ บ่ได้ไปซ้ำ
มาอ้อนนะ
เสียใจ
มาอ้อนดู
โอ้
อ้อนดูดิ
หนาวเว้ย
อ้ายพาไปเด้ อยากไปกินข้าวนอกบ้านคือสิแซ่บเนาะ ไป
พาไปแหน่ เร็ว สิพาไปหรือบ่พาไป
ไปมื้อรุ่นเจ้าจั่งไป
พา
ไปแต่ละคน
มื้อรุ่น เอาไปทีละคน สิเอาไผไปซั่นน่ะ ไปนี่ไป
เนาะ
แล้วนี่แต่งตัวถ่าเลยเด้อ
แต่งกันมื้ออื่นจั่งไป
มื้ออื่นจั่งไปว่าติ มันบอกแต่งตัวอีหยังซั่นน่ะ
ไปทีละคน
อยากจะไปทีละคน
อ่ะ ก็ไปทีละคนตัว
เด้ ไปทีละคน มึงจะรถยนต์รถบ่ บ่เป็นหยัง กูขับไปเองก็ได้ บ่ต้องไปก็ได้ กูไปเองก็ได้ มึงไปทีละคน มึงบอกกูแต่งตัวให้หยังซั่นน่ะ เออ
พี่ว่าไปกล้าไปนำเนาะ
เจ้านั่นผีบ้าน่ะ ไปเยี่ยวหลังแวนนี่นี่ ตัวกูแต่งตัว
ไป
ไปรถสวนกูบ่ไปหรอก
ไป ไปหาไปสองคนอ้าย
เว้ย
ไป
ผีบ้าเอ้ยเนาะ อีโปก
ไป ไป ไปเอากระเป๋ากันเด้อ
ไป แม่ มันต้องหุ่นแบบนี้แม่ มันจั่งเป็นตา